ทุเรียนโตไว รากแข็งแรง เร่งการออกดอก ผลโต น้ำหนักดี มีคุณภาพ ด้วยปุ๋ยทางใบ 3 สูตรคุณภาพสูง นำเข้าจากประเทศอิสราเอล ปุ๋ยสตาร์เฟอร์ นอกจากทุเรียนแล้ว ปุ๋ยสตาร์เฟอร์ 3 สูตรนี้ยังใช้ได้กับพืชทุกชนิด ตามระยะการเจริญเติบโตของพืช สูตรเร่งโต เร่งใบเขียว สูตรเร่งราก เร่งดอก และสูตรขยายขนาดผลเพิ่มน้ำหนัก ใช้ตามระยะของพืชดังต่อไปนี้ สูตรที่ 1 เร่งโตในทุเรียนเล็ก เร่งโตเร่งใบทุเรียนใหญ่ ใช้สตาร์เฟอร์สูตร 30 20 5 สูตรสำหรับระยะเร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชโตไว ใบเขียว ให้ไนโตรเจนสูงถึง 30% ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของใบและลำต้น ทำให้ต้นทุเรียนโตไว ใบเขียวเข้ม แข็งแรง ทนทานต่อโรคและแมลง สูตรที่ 2 สูตรเร่งราก เร่งดอกทุเรียน ใช้สตาร์เฟอร์สูตร 10 40 10 บวกแมกนีเซียม 3% เป็นสูตรสำหรับระยะเร่งการเจริญเติบโตของรากและการออกดอก สูตรนี้เหมาะสำหรับต้นทุเรียนในระยะเตรียมพร้อมออกดอก ให้ปริมาณฟอสฟอรัสสูงถึง 40% ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากและระบบราก ทำให้ต้นทุเรียนดูดซึมธาตุอาหารได้ดี ช่วยให้ดอกสมบูรณ์และติดผลได้ดี สูตร 3 ทุเรียนติดผลเร่งให้ผลใหญ่คุณภาพดี ใช้ปุ๋ยสูตร 15 5 30 บวก 3 แมกนีเซียม เป็นสูตรระยะของการขยายผล ทำให้ผลใหญ่น้ำหนักดี เพิ่มผลผลิต สูตรนี้เหมาะสำหรับต้นทุเรียนในระยะติดผลแล้ว และระยะเก็บเกี่ยว ปริมาณโพแทสเซียมสูงถึง 30% ช่วยให้ขนาดผลโต น้ำหนักดี เพิ่มผลผลิต และเพิ่มรสชาติความหวานของทุเรียน วิธีการใช้ ฉีดพ่นทางใบ อัตราส่วนผสม 25 กรัม หรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร ถังขนาด 16 ถึง 20 ลิตร ใช้ปุ๋ยสตาร์เฟอร์ขนาด 25 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะ ถังขนาด 200 ลิตร ใช้ปุ๋ยสตาร์เฟอร์ 250 กรัม หรือเศษ1ส่วน 4 ในถุง ปุ๋ยทางใบ 3 สูตร ที่ใช้ได้กับทุกพืช เร่งต้นเร่งโต ใบเร่งเขียว สูตร 30 25 เร่งระบบรากเร่งดอก สูตร 10 40 10 เพิ่มผลผลิตขยายขนาดผลใช้สูตร 15 5 30 ปุ๋ยสตาร์เฟอร์ 1 ถุง บรรจุ 1 กิโลกรัม ผสมน้ำได้ 800 ลิตร ใช้ได้ประมาณ 10 ไร่